สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับผม NotReal XI นะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Outer Realm นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกมของแอป X7GAME กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะลองมาเล่นเป็นครั้งแรกกันเลยละกันนะครับผมเท่าที่ดูนะน่าจะเป็น Turn Based หรือไม่ก็ Idle นะครับอุ้ย โอ้ยภาพโอ้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะทุกคน <laughs> นะ ตกใจ เป็นเกมแนว idle นะทุกคนก็มีคูณ 3 ให้เนาะเดี๋ยวเราน่าจะเร่งความเร็วเกมได้นะเพื่อความรวดเร็วของการรีวิวแล้วก็ความเร็วของเกมนะผมเราจะได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ กดข้ามกันไปเลยนะครับ ก็เป็นเกมแนว idle นะทุกคนอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมมีซนโกคู ตอนเด็กกับท่านผู้เฒ่าเต่านะครับผมเป็นอาจารย์นะครับไม่มีเทพมาด้วยว่ะทุกคน มาอย่างโหดนะทุกคนผมจะได้ตัวละครภาคซูเปอร์แหละผมเป็นคนชอบ ดราก้อนบอลภาคซูเปอร์มากนะหลายๆคนเกลียดภาคซูเปอร์นะคนที่รู้จักกับดราก้อนบอลนะแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากคนภาคซูเปอร์เป็นอะไรที่แบบ โคตรสุดสำหรับผมนะ ซัดกันต่อว่าตีได้ไม่เข้าเลยทุกคน ต้องใช้ ultimate นะครับผมนี้เรียบร้อยนะ ชนะไป เฮ้ยมันง่ายดายจริงๆเลยก็เดียวก็สี่แล้วไม่ใช่นะอันนี้มันสอนเราอยู่นะทุกคน อุ้ยมันมีเพชรเยอะจังนะทุกคนเพชร200,000เลยเหรอโอ้โห แจกเพชรให้เราเยอะมากนะตอนนี้เริ่ม10แล้ว VIP 15คือมันแจกเยอะมากทุกคนอย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะถ้าใครอยากจะเล่นเกมที่แจกเยอะขนาดนี้นะครับทุกคนก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปนะผมสำหรับ Dragon Ball Outer Realm นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่ Dragon Ball Center นะนี่อันนี้ก็จะเป็นระบบสุ่มนะทุกคน เรียบร้อยนะครับผมสุ่มไปได้เทพมานะ สวยครับใส่เทพไป ไคโอชินนะครับ เรียบร้อยนะพลังเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ไปกดกันต่อเลยดีกว่า มาถึงด่านต่อไปกันแล้วนะครับทุกคนนี่ก็จะมีเนื้อเรื่องกันไปนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอิงจากเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่าโอ้ยผมเจอฮิตโตะเลยเหรอโอ้โหโกคูเด็กเจอฮิตโตะนี่ไม่น่าจะโดนหมัดเดียวเรียบร้อยนะครับ นี่ใช้ ultimate เรียบร้อยโอ้โหโกคูตอนเด็กชนะฮิตโตะได้โคตรเวอร์ มาซึ่งสเกลในเกมมันไม่ตรงอย่างนี้อยู่แล้วนะทุกคนเราแค่แซวเล่นๆนะครับ โอเคคลิกตรงนี้นะ นี่คืออะไรคลิกเพื่อรับเพชร 5,000 โอ้โหได้เยอะมากนะทุกคนตอนนี้เพชรเราเริ่มเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมว่าเราจะไปสุ่มกันรัวๆเลยกว่าวันนี้นะว่าเราจะได้ตัวอะไรนะผมระบบเกมก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากก็คือให้เราเนี่ย อัพเลเวลตัวละครที่เราชอบไปให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเค เราก็ต้องไปสุ่มก่อนนะตอนนี้ต้องรอให้มันสอนเราจบก่อนนะนี่เราก็ให้เห็นตัว gameplay ไปนะทุกคน นี่ ก็โกคูเหมือนจะพัฒนาร่างได้นะทุกคนเห็นไหมด้านล่างนะ เห็นไหม โอเคปะอันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมการอัปเกรดตัวละครนะทุกคน อัปเกรดโกคูตอนเด็กก่อนนะครับเรียบร้อย แล้วก็ไปที่ด่านต่อไปนะครับคุณผู้ชม มา เจอจอมันบูเจอซามัสนะทุกคนเจอโกคูซุปเปอร์ไซยา4อะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้นะครับ เรียกจอมันบูมาช่วยนะตบหมดเลยนะจอมันบูจบตบซามัสได้ตบโกคูซุปเปอร์ไซยา4ได้อย่างเวอร์นะครับ มา เป็นเรื่องไปซึ่งตัวเกมมีภาษาไทยนะครับทุกคน ก็มาเล่นกันได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยเนี่ยมันแปลได้ไม่หมดนะครับทุกคนมันต้องค่อยให้ตัวเกมแปลไปนะมันแปลได้แค่บางอย่างนะบางคำอาจจะเป็นภาษาจีนอยู่นะครับเช่นคำตรงนี้นะครับแต่ส่วนมากเป็นภาษาไทยนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมแอป X7GAME ลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนะครับสามารถเข้ามาเล่นกับผมได้เลยนะครับทุกคน นี่เป็นระดับ SR นะมันสอนเราจบยัง เราสามารถออกไปได้แล้วทุกคนนี่จะเป็นตั๋วบัตรเติมเงินนะครับผมเหมือนแจกเยอะมากทุกคนแจก10หยวนด้วย เฮ้ยเอาจัดนะคือมันแจกให้เราเยอะมากทุกคนตอนนี้ผมมีประมาณเกือบ300,000เพชรอะทุกคน เราไปสุ่มดีกว่านะครับทุกคนอันนี้มีอะไรบ้าง สุ่มฟรีก่อนเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันแปลกๆมันมี Pokemon ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกแปลกๆขออนุญาตไปดูตัวละครเราตรงไหนเนี่ย formation เดี๋ยว เมื่อกี้ รู้สึกแปลกๆนะครับ มันผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม มีการเข้าซื้อ ไม่น่าใช่นะครับต้องไปดูในกระเป๋าหรือเปล่า ไม่มีนะครับ อ๋อนี่ไง อ๋อ <laughs> ตัวละครเป็น Dragon Ball นะทุกคนแต่ในภาพมันโชว์มาเป็น Pokemon เว้ย แปลกดีนะครับ <laughs> เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนวันนี้นะไม่มีอะไรมากนะระบบเกมก็จะมีต่างๆตามนี้นะเดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันก่อนดีกว่าเราก่อนไปสุ่มนะ รับของเผื่อเราได้เพชรเยอะขึ้นไงทุกคนอันนี้เป็น login 7 วันนะครับอุ้ย วันแรกแจกโบลี่ UR เกมมันแจกเยอะจริงๆทุกคนมีซุนโกฮัง UR โกคูซุปเปอร์ไซย่าก็อดด้วยนะครับ นี่วันที่2แจกระดับ MUR ทุกคนพรุ่งนี้โอ้โหผมได้เวจิต้านะครับผมซุปเปอร์ไซย่าบูแล้วก็จะเป็นโกฮัง Ultimate นะวันที่6นะครับผมโอ้โห อยากได้ทุกคน นี่เรารับก่อนเลยไหม อุ้ย อันนี้มันให้เติมนะครับไม่ใช่ นี่ ปลดล็อกเลยรับ10,000เพชรนะครับผมรับของมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห พวกนี้เอาไปอัปเกรดตัวละครได้เรื่อยๆนะครับโอ้มันแจกเราเยอะมากทุกคนดูดิ มันคือไม่ทำอะไรหรอกคือเรา VIP 15เลยนะยังไม่ต้องเติมสักบาทเลยนะทุกคน โคตรตึงอ่ะนี่แพ็กเกจออนไลน์นะครับเห็นไหม เราเป็น VIP ขั้นสูงไงเราได้หมดนะพวกนี้นี่ได้การ์ดเติมเงินไปอีกนะการ์ดเติมเพชรอีก100หยวนทุกคนคือมันแจกเราเยอะมากคือเราสามารถเติมได้เลยทุกคนไอ้การ์ดที่มันแจกอ่ะเห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะนี่ใช้50,000หยวนนะใช้เดี๋ยวเราลองเติมให้ดูนะทุกคน10หยวนนะครับเมื่อกี้มันแจกบัตรเรามานะน่าจะใช้ได้นะครับ คูปอง10หยวน รวม0ยืนยันเลย นี่ เติมเงินสำเร็จเป็นไง คือเราใช้ได้จริงคือมันแจกบัตรเติมเงินให้เราด้วยนะครับทุกคน ได้มาอีก20,000นะเป็น400,000เพชรแล้วทุกคน โอ้โห นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยคือแจกเยอะมากทุกคนนี่ VIP เราเติมได้รับไปเลยนะครับ เอา VIP 1นะอันนี้เซต VIP 1โอ้ เรากดไปที่ VIP 15เลยไหมเราดูดิว่าเราได้อะไรได้ขอบด้วยทุกคนเฮ้ยแต่มันใช้เพชรเยอะว่ะ มันใช้เพชรเยอะนะครับทุกคนไว้ก่อนเลย ผมอยากเอาเพชรไปสุ่มนะ ขออนุญาตสุ่ม10รอบไปเลย70,000เพชรแรกนะครับดูซิว่าผมได้อะไรนี่ได้เวจิต้า SSR มาเป็นมาชินเวจิต้าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต่ออุ้ยหมายเลข18นะครับผม ไปกันต่อ โกฮัง UR โอ้ไม่ต้องรอแล้วนะครับผมนี้ ผมสุ่มได้เลยนะครับ ไปกันต่อครับ เฮ้ยโกเทนเหรอ SR นะครับตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ไปขออนุญาตใช้เพชรให้หมดเลยไถ่ แล้วตัวละครเก่งโอ้โกเทนครูดนะครับผมประมาณนี้นะตอนนี้ทีมผมโคตรแข็งแกร่งนะมีโกคู ตอนเป็นซูเปอร์ไซย่าวันด้วยนะครับใช่ปะ SSR เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ นี่ไปดูที่ต้องไปดูที่ทีมเรานะในกระเป๋า ตัวละครนี่ ตอนนี้เรามีโบลี่ UR มีนี่นะครับผม UR เหมือนกันนะ โกคูซูเปอร์ไซย่า1นะเท่เลย เรามาจัดทีมกันใหม่ดีกว่าเราเปลี่ยนได้ไหม อ๋อ เราจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับทุกคน เปลี่ยนตัวยังไงอะเปลี่ยนตัวตรงไหนครับเนี่ย แย่ละ <laughs> แย่ละผมเปลี่ยนตัวไม่เป็นทุกคน มีอุปกรณ์ให้ปรับปรุงนะครับอ๋อนี่ไงเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ปะ โอ้ไม่ใช่ อันนี้ไงเปลี่ยนได้แค่ตรงนี้แต่ตัวนั้นเป็นตัวละครหลักทุกคนเรายังเปลี่ยนตัวไม่ได้นะ งั้นผมว่าโบลี่โกงสุดแล้วทุกคนดูพลังต้นมันครับ CP บวก 7,000 นะครับ ตัวอื่นยังบวกไม่เยอะขนาดนี้นะขนาดเป็นซุนโกฮัง อยู่ใน CP ก็บวกแค่ 5,000 เองทุกคนเราตัวนี้เลยดีกว่านะครับทุกคนอ๋อ ตัวนี้เอ้ยตัวนี้ก็เปลี่ยนได้ทุกคนเราโกฮังใส่มาเลยนะครับ เฮ้ย แต่โกฮังดูเหมือนว่ายังไม่เก่งเท่าโกคูนะครับเอ้ยนี่โกเทนคูดนะครับ โกเทนคูด base มันสูงกว่านะครับทุกคนอันนี้สามารถอัปเกรดได้เลยนะ ได้ปะ เอายังไม่ได้หรอ อ๋อนี่ไงอัปเกรดได้เลย เราเน้นอัปเกรดโบลี่ก่อนนะเพิ่มหัวใจให้โบลี่มันแจกลูกอมคือมันแจกเยอะเนี่ยผมยังกดรับไม่หมดเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตลองเอาไปสู้เลยดีกว่านะครับผมทีมใหม่ผมนะ ผมว่าตบแป๊บเดียว น็อกหมดนะเจอเซลล์ด้วยนับเรียบร้อยนะครับผม skill เดียวน็อกหมดนะหายหมดโอ้โหผ่านง่ายมากทุกคนคือด้วยความที่มันแจกเยอะมากนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมโอ้โหนี่ผมยังรับของไม่หมดเลย คือมันยังมีบัตรเติมเงินเหลืออีกนะเห็นไหมว่าเรายังมีเหลืออีกประมาณ990หยวนนะคือเราสามารถมาเติมได้เว้ยทุกคน เดี๋ยวผมเติมอันนี้เลยก่อนทุกคนนะ500หยวนไป นี่ เติมสำเร็จนะโอ้ยได้เพชรมาเป็นแสนนะครับเราสามารถสุ่มต่อได้เลยนะครับยิ่งอย่าสุ่มแบบผมนะทุกคนถ้าใครที่อยากจะเล่นจริงจังนะเพราะว่าเพชรเนี่ยมันต้องใช้ทำอะไรได้อีกเยอะแน่นอนนะแต่ว่าผมอยากลองสุ่มของตัวละครเก่งๆไง มาคือเรามีเพชรเยอะอ่ะโหไม่เท่เลย ฟรีเซอร์ มาผมจะสุ่มจนกว่า UR จะออกนะคนวันนี้นะ เกมเป็นโกฮัง UR ออกไปแล้วนะครับ โอ้ โห เริ่มเกลือ เฮ้ย โห UR ไม่ออกอีกเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าเรามารับตัวตรงนี้ได้นะเศษเลือกเศษได้ เพราะตรงนี้ผมจะเอาโกเทนคูดไปอัปเกรดตัวละครให้เป็น2ดาวแล้วกันนะน่าจะใช้ได้นะครับ นี่ไงเพิ่มดาวต่อไปนะครับผมโกเทนคูดนะครับโอ้ย โคตรตึงนะ อัพไปมาอย่าลืมอัปเกรดตัวละครเรากันด้วยนะทุกคน ตอนนี้ทีมเราก็โคตรแข็งแกร่ง เกรดอัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้แค่นี้เว้ยมา ประมาณนี้นะโหแค่นี้ก็อัพตัวเพลินแล้วนะทุกคนโหแล้วมันแจกเพชรเราแบบใช้เพลินมากนะ นี่ เรามาเอาของมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนะครับทุกๆคน